สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับพี่น้อง เป็นหยังบ่าวตุ้ยจึงมาแต่เช้าแต่หยังพี่น้องเนาะเขามามื้อนี้มีเรื่องด่วนเขามาพี่น้อง เพราะว่า นี่ครับพี่น้อง จอครับ จอครับวงสองมาส่งนะพี่น้อง ผมบอกไปเลยครับว่าเป็นรถพี่น้อง เป็นรถสิบล้อครับ พี่น้องบอกไปเลยครับพวน <coughs> โอ้ย แล้วเป็นหยังบัดนี้บ่จะเกี่ยวหยังกับบ่าวตุ้ยบ่ครับพี่น้อง อ่ะผมสิบอกฟังเลยครับ เมื่อคืนนี้ครับ บอสเอิญคุยกับผมแล้วครับ เป็นการแบบส่วนตัวเนาะก็คือบ่าวตุ้ยได้ไปอยู่วงสองพี่น้อง ได้มาเป็นอ่านำเขาครับ ทีมจอ เพราะว่าผู้เพิ่นมาใหม่ มีแต่คนใหม่ครับ เขาบ่าวตุ้ยก็อยู่มาก่อนนั่นนี่เนาะเขาพอมีประสบการณ์ก็เลยได้มานี่ครับพี่น้องมาพาเขาเจ้าเอ็ดจอ ทีมจอ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีโอกาสมีจังหวะก็ถ่ายเป็นอ่าเบื้องหน้าเอ่อถ่ายอันนั้นนำพี่น้องภาคสนามให้ทางวงนำพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องส่วนนั้นเนาะแต่ส่วนนี้ครับพี่น้องนี่เขามาด่วนป๊าดผมมาเห็นรถอะโอ้โหจอแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยแหละเอาเดี๋ยวจังคุยกันพี่น้องจังเบิ่งกันพี่น้องนี่เป็นทางการแล้วพี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ผมไปอยู่วงสองนะพี่น้องเนาะไปซอยกันพี่น้องไปซอยเพิ่นนี่ครับพี่น้องเป็นไรก็ขอบคุณบอสครับขอบคุณซอขอบคุณอย่างที่ให้โอกาสเนาะที่ให้โอกาสบ่าวตุ้ยจังใดก็สิใส่โอกาสนี้พี่น้องทำงานให้เต็มที่เลย เพราะว่าเพิ่นมีแต่คนใหม่พี่น้องเพิ่นนำบ่ทันบ่มีใครเป็นหยังจักคนเลยครับตรงมาก่อนตรงมาก่อนเลยตรงมาก่อนเลยค่อยหักนี่ครับพี่น้องยาวมาเลยครับยาวมาก่อนเลยยาวมาก่อนค่อยหักก็ได้เดินหน้าเต็มเต็มคันรถเลยเหรอครับเนี่ยจอ <laughs>
เต็มครับพี่น้องเต็มอาญาเลย
โอ้ my god โอ้ยเต็มมายาคันเดียวแหละคันเดียวกับเต็มมายาแล้ว นี่ครับพี่น้อง นี่ครับทีมงานผม นี่ครับ พอพอพอลงกันเนี่ยพอครับพอ นี่พี่น้องทีมงานผมมาแล้ว โอ้
ไม่ยากเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาดึงดึงไปเรียนไปรีบลง
มาละ
ลงกินร่าง
เอาเลื่อนๆไว้เช็คตัว
มือเอื้อนหอดมือเอื้อนหอดสามมือเอื้อนหอดสามเทียแล้วเขาจะ ลงลง
นี่ครับพี่น้อง ยกออกเลยยกออกเลยยกออกเลย
นั่นแหละเรากำลังจะลงคอยบอกว่าว่า แบบไหนขนาดบอก
ลงไปก่อนเลยลงไปก่อนเลยอ่ะ
ลงไปก่อนอยู่ต้องเอาไปแบบขึ้นจอยติดเลย
ไม่ไม่ไม่ติดต่อนางไม่ได้เนี่ย ดีเลิศดีเลิศดีเลิศ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้พอได้พอได้ไม่เยอะเท่าไหร่พอไหวอยู่ โอ้สามสิบแหลกเลยเหรอลงเลยครับลงมาเลยครับ
เอาลงพื้นจ้ะ
บอสเดี๋ยวให้เจ้าสีเหลืองเจ้า เดี๋ยวแค่เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงไปก่อนเช็ค ต้นนั้นเท่าไหร่
ห้องอ่ะ
ของเฮาเท่าไหร่นะวงหนึ่ง ตอนนั้นมัน
ชี้กันเนี่ย หก
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า อ่า เกือบยี่สิบเนาะ ยี่สิบเกือบยี่สิบอันนี้สามสิบ
ร้อยแปดสิบ
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจังไหนก็จังว่ากันได้พี่น้อง ไอ้แป้งอ่ะไอ้แป้งอ่ะ
เดี๋ยวผมจะจิ้มให้เดือนเนี่ยว่าได้ หัวรถเสีย รถโม่ลมแตก มาตีแล้วโอ้โห ไม่ได้นอนแล้ว ถึงเมื่อเช้าเนี่ย
คุณมาฮอดบางเช้านี่นะพี่น้อง
ไหลมาเรื่อยเลยไหลมาเรื่อยเลย
โอ้นะครับพี่น้อง ลง มันลง นี่ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องคลิปหน้าพรมาพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเด้อเดี๋ยวจังได๋ก็ เอาไว้นี่เลยไว้นี่เลยไว้นี่เลย เอาไว้นี่เลยครับ
ระวังเท้านะครับระวังเท้า
ระวังเท้านะจ๊ะ นี่ครับพี่น้องเอาเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องที่ออกรูปแบบไหนเอา ไปกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ